สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามากางเต็นท์กันที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะที่ลาน
ครับ
TENCHI CAMP นะคะ
ครับ
ค่ะ อันนี้จะเป็นลานที่เป็นลานวิวภูเขานะคะ
อืม
ปกติเรามาเพชรบุรีก็จะนึกถึงลานริมน้ำเนาะ
อืม
แต่ที่เนี่ยจะเป็นลานที่เป็นวิวเขาแบบ สวยเลยอ่ะ
สวยเลยอืมใช่ครับ
สวยมาก แล้ววันนี้ตอนนี้ที่เรามาจะเป็นต้นเดือนพฤศจิกา
อืม
เนาะวันนี้คนไม่ค่อยเยอะ เท่าไหร่
ใช่วันนี้เสาร์อาทิตย์เนอะ
ใช่วันนี้เสาร์อาทิตย์ที่เรามาแล้วเราก็ได้กางตรงลานญี่ปุ่น
อืม ร้านญี่ปุ่นอืม
ค่ะ ที่นี่จะมีหลายลาน
มีเยอะเลยอ่ะสี่ห้าร้านได้อืม
หลาย เพราะว่าพื้นที่มันกว้างมาก
กว้างมากใช่ครับ
แต่สามารถที่จะเอารถมา
ดับของได้
drop ของได้นะคะ
อืม
อ๋อค่าบริการที่ลานนี้นะคะก็คนละ300
ครับ
บาทนะคะก็จะมี
ครับ
Wi-Fi ให้ใช้ด้วยนะคะ
อืม
ก็สามารถที่จะ จองแล้วก็ทักเพจมาก่อนได้นะคะเดี๋ยวจะ
ครับ
แปะเพจไปให้นะคะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะพา เดินดูลานคร่าวๆเนาะ
อืมเพราะที่นี่มันกว้างมากเนอะเราเอาลานที่เด่นๆแล้วกันนะ
ใช
ว่าหน้าวิวมันเป็นลักษณะไหนเป็นแบบไหน
่ อืม
เราจะเริ่มจากลานญี่ปุ่นก่อนเนาะแล้วจะเดินวนขวาไปเรื่อยๆ
อ่า
เจอลานไหนที่น่าสนใจก็จะถ่ายไปให้
อ่า
นะครับ
โอเค
โอเคครับเราก็เริ่มกันที่ลานญี่ปุ่นนะครับ ตรงนี้ที่เรากางอยู่นะครับ เป็นลานที่อยู่ลึกสุดนะฮะของแคมป์ที่นี่เลยนะครับ ก็ลานนี้จะเป็นลานหินนะฮะแล้วก็จะออกแบบให้เป็นแบบ สไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะฮะ มีต้นสนสวยๆนะครับ แล้วก็จะเป็นลานหินแล้วก็จะมีต้นไม้ ตรงนี้จะร่มนะฮะ ค่อนข้างร่มแต่ตอนนี้มันครึ้มก็เลยมองไม่ออก แต่ความเป็นจริงตอนเรามากางเนี้ยมันไม่มีแดด
เรามาถึงเที่ยง
ใช่เที่ยงก็ยังไม่มีแดดนะครับ
ใช่
ก็เราก็กางเต็นท์ตรงนี้แล้วก็ด้านหลังก็สามารถขับรถเข้ามา drop ของได้แล้วก็จอดรถได้นะครับ
อืม
วิวข้างหน้าก็จะประมาณนี้ฮะข้างหน้าจะเป็น บ่อน้ำนะครับได้เห็นภูเขาไกลๆ
ใช่
นะครับ
วิวสวย
แล้วก็ด้านขวามือถ้ามองจากวิวนะมองวิวไปนะฮะด้านขวามือก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ
อืม
เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำก่อนฮะแล้วเดี๋ยวเราไปลานอินจันทร์ข้างบนครับ ข้ามสะพานนี้ไปเลยครับ ครับตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำอยู่ตรงลานญี่ปุ่นที่เรา พักอยู่นะครับ มาดูห้องน้ำครับว่า เป็นแบบไหนนะฮะ ตรงนี้เป็นห้องน้ำชายนะครับ ห้องน้ำชายก็สะอาดนะฮะ มีโซน ห้องน้ำ มีห้องน้ำนะ มีอยู่5ห้องนะครับ ข้างในก็จะ มีน้ำอุ่นนะครับ มีน้ำอุ่นมี โซนเปียกโซนแห้ง นะครับ มีน้ำอุ่นในห้องน้ำสะอาดมากเลยครับ ก็มี แชมพู ให้ด้วยนะครับ สักครู่นะฮะแล้วก็มีกระดาษทิชชู่ให้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ปัสสาวะนะครับ ห้องน้ำก็จะเรียงกันเป็นแบบนี้แหละครับ ตรงนี้จะเป็นโซน ล้างหน้านะครับ บรรยากาศดีเลยครับ สะอาดสะอ้านนะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปลานอินจันทร์กันครับ โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ลานอินจันทร์นะครับเราขึ้นมาข้างบนแล้วนะ ตรงนี้เป็นทางขึ้นนะครับ จริงๆก็สามารถขับรถขึ้นมาได้นะมา drop ของตรงนี้แล้วก็ขึ้นได้นะครับเดินมาจากฝั่งขวานี่เราก็เป็นลานญี่ปุ่นของเรานะเรา base on ที่ลานญี่ปุ่นแล้วนะจะได้มองเห็นภาพชัดว่ามันอยู่ใกล้ไกลกันยังไงนะครับหลังคาขาวๆก็ห้องน้ำนะครับ นะเราอยู่เหนือห้องน้ำครับเป็นลานอินจันทร์นะครับลานนี้จะเป็นลานหญ้านะครับ เป็นลานหญ้าสวยๆเลยนะครับ ก็ใครจะมา พักลานนี้ก็ต้องเดินขนของขึ้นนิดนึงนะครับ สวยนะเพราะว่าจะมีต้นไม้ใหญ่ๆเยอะ
ก็กางได้
นะครับ ถ้ามากลุ่มใหญ่นี่แบบว่า โอเคเลยนะฮะข้างหน้าก็จะไปเห็นวิวภูเขา นะครับแล้วก็วิวสระน้ำนะฮะส่วนด้านหลังนี่ภูเขาใกล้ๆเลย นะ สวยงามเลยครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปลานประดู่กันครับ บนนู้น
ลาน
ครับตอนนี้เราก็ วาร์ปมาที่ลานประดู่นะครับลานนี้ก็จะเป็นลานที่สูงที่สุด ในแคมป์นี้นะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ก็มีความเป็น ถ้ามาเป็นกลุ่มใหญ่อ่ะใช่จะดีมากเลยเพราะลานมันกำลังสวยและเป็นวงกลมนะครับ แล้ววิวก็สวยมากเต็มตามาก
พาโนรามามาก
นะครับ กำลังกระทัดรัดนะดูเล็กกว่าลานอินจันนะครับ ตรงนั้นคือลานอินจันนะเรา เดินขึ้นมาตรงนี้สูงที่สุดนะครับ สวยเลยตรงนี้ ถือว่า เป็นแก๊งแก๊งหนึ่งนะฮะ 4-5 เต็นท์กลางกันสวยๆเลย นะครับและอากาศก็ดีมากนะตอนนี้
เป็นลาน
นะด้านหลังก็ยังเป็นภูเขาอยู่นะครับ
อืม
ด้านหน้าก็จะเป็นภูเขาแล้วก็เห็นวิวมุมสูงที่สุดของลานครับ ส่วน เรามาดูด้านล่างครับด้านล่างจะเป็น ลานประดู่หินนะครับลานนี้นี่จะเป็นลานหิน นะครับอยู่ด้านล่างของลานประดู่บนนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นคาแคมป์นะครับ คาแคมป์ก็จะมาจอดกลางกัน นะฮะเป็นลานหินสวยเลย ยาวไป นะครับ วิวก็จะเป็นวิวน้ำนะครับ เดี๋ยวเราพาลงไปดูครับด้านล่างครับนี่นะฮะอันนี้ลงมาจากลานประดู่บนแล้วนะ ตรงนี้จะเป็นลานประดู่หินนะด้านล่างนะเราเลี้ยวขวาไปเลยครับ ด้านซ้ายจะเป็นลานอินจันทร์นะ ลักษณะลานก็จะเป็น หินนะฮะเป็น น่าจะเป็นคาแคมป์น่าจะเหมาะที่สุดนะครับ มีจุดพ่วงไฟต่อไฟนะครับ วิวข้างหน้าก็จะเป็น บ่อน้ำสวยๆนะครับ ครับก็ตอนนี้เราอยู่ตรงลานหางนกยูงหินนะครับก็จะเป็นลานหินอีกลานหนึ่งนะ ที่อยู่ด้านล่างจากลานประดู่หินข้างบนนะครับ ตรงนี้ก็สามารถกางเต็นท์ได้นะครับ แล้วก็ ตรงติดน้ำนี่เป็นลานริมน้ำนะครับเป็นวิวน้ำเลยนะฮะเป็นลานหญ้า ครับก็สามารถกางเต็นท์ได้เหมือนกันนะครับ นะครับเดี๋ยวเรา ไป ลานไม้ร้อยปีข้างหน้านู่นครับข้างหน้าลานกางเต็นท์เลยครับ ครับก็ตอนนี้เราก็เดินมาถึงลานไม้ร้อยปีแล้วนะครับเป็นลานอยู่ด้านหน้าของ แคมปิ้งที่นี่เลยนะครับ ก็จะติดกับห้องน้ำนะฮะจะมีห้องน้ำอยู่ นะครับวิวก็จะเป็น มองไปก็จะเป็นบ่อน้ำนะแล้วก็ภูเขาสวยๆนะมาดูนะตอนนี้ หมอกกำลังสวยเลย นะครับ เป็นลานที่เขาชอบทำจัดกิจกรรมกันนะฮะ ด้านหน้า นะครับ วิวสวยมากครับตอนนี้ พาไปดูห้องน้ำไหมดูห้องน้ำไหม ครับที่ลานไม้ร้อยปีเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องน้ำที่ติดกับลานกันครับ ห้องน้ำตรงลานไม้ร้อยปีนะครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำชายนะ เข้ามาก็จะมี อ่างล้างหน้านะครับโอ้ เหมือนโรงแรมนะครับสวยงามมาก มีกระจกสวยๆนะครับ เราไปดูห้องน้ำกันนะครับตรงนี้จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ มีน้ำอุ่นนะครับสวยนะครับ วันนี้ไม่มีคนนะครับก็ถือโอกาสถ่ายให้ดูนะครับตรงนี้เป็น โถปัสสาวะครับ สะอาดมากครับ นี่ก็เป็นชักโครกครับ มีทิชชู่ให้นะครับ ไฮไลท์ของที่นี่นะครับสวยจริงๆครับเหมือนโรงแรมเลยครับ ออกมาก็จะเป็นลาน ไม้ร้อยปีนะครับสวยๆบรรยากาศดีมากครับวันนี้ ไปครับเดี๋ยวเราวนไปทางลานตะแบกกันครับ ครับตรงนี้ก็ จะเป็นลานตะแบกนะครับ ก็รีวิวท่ามกลางฝนเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลานหญ้าโล่งๆครับ กว้างอยู่นะครับ เป็นลานหญ้าที่ มีกำแพงเป็น เหมือนเป็นต้นไผ่นะครับสวยๆนะครับ ถ้ามองตรงไปตรงบ่อน้ำก็จะเป็น ลานอินจันทร์นะครับ แล้วก็เป็นห้องน้ำนะครับแล้วก็เป็น ลานญี่ปุ่น ที่เราพักกันนะครับ ลานนี้ก็กว้างครับโล่งนะฮะเป็นลานหญ้าสวยๆนะวิวก็จะประมาณนี้ครับ เห็นภูเขาสวยๆเห็นน้ำนะครับ บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ โอเคครับลานก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะกว้างนะครับ ลองสอบถามทางเพจอีกทีนะครับว่า เราสนใจร้านไหนนะครับก็ลองคุยกับทางเจ้าของร้านได้เลยนะครับ ตามเพจ ที่ขึ้นตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเรากลับ เต็นท์กันนะครับแล้วก็ ทำอะไรกินตอนเย็นกันครับ สวัสดี
ตอนเช้า
ตอนเช้า
<chuckles> เมื่อเช้าก็ ตอนนี้ประมาณ 10 โมงกว่าแล้วนะคะ
อืมใช่
ก็เก็บเต็นท์ใกล้จะเสร็จแล้วก็คือรอตากให้แห้งแป๊บหนึ่งเพราะว่าเมื่อวานฝนตก
อืม ทั้งคืนเลย
ยา
อืม
วยาวเลย ก็อากาศดีนะคะ เมื่อประมาณ 24 องศาเนาะ
อืม
ตอนเช้ามาก็มีหมอก ฟุ้งๆค่ะ
ใช่
เมื่อคืนแมลงก็แมลงกับยุงมีนิดหน่อย
อืม
เนาะแต่ว่า มด มดจะเยอะเพราะว่าด้วยความมันชื้นอะเนาะเออมันชื้นมดก็จะเยอะนิดนึงแล้วก็
เออมันหนีฝนนะ อืม อืม
โดยรวมลานที่นี่ก็ กว้างมาก <chuckles>
กว้างสวย
ใช
สะอาด่ ห้องน้ำดี
โอ้ห้องน้ำดีมาก
อืม มีหลายลานให้เลือกเนาะแล้วก็ถ้ามาเป็นกลุ่มใหญ่ๆก็ดีเลยเพราะบางจุดมันสามารถอยู่เป็นกลุ่มใหญ่ๆได้เป็นส่วนตัว
ใช่ ใช่
private เนาะ
เออวิวสวย
อืม วิวสวย
ค่ะ
เงียบสงบด้วย
วันนี้เรามา
วันนี้มาก็เงียบนิดนึงอืม
อาจจะไม่ค่อยมีคน
อืมแล้วคุณแม่ได้คุณแม่แนะนำคุณแม่แนะนำร้านไหน ร้านญี่ปุ่นนี่แหละร้านญี่ปุ่นก็ดี
ใช่
อินจันก็สวย
แต่ร้านญี่ปุ่นถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์อาจจะต้องเหมาลานนะคะก็อาจจะลองทักถามที่เพจ
อืม อืม
แต่ถ้าชอบมุมสูงๆก็อาจจะเป็นอินจันเพราะว่าเดินไม่ไกลจากห้องน้ำเท่าไหร่
อืม ใช่
ค่ะ ก็ร้านนี้ก็แนะนำถ้าใครอยากมาเพชรบุรีแต่อยากได้วิวเขา
อืมที่นี่เลย
ก็ร้านนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ
ใช่
หน้าหนาวก็น่าจะฟินเหมือนกัน
โอ้ฟินฟินฟินอันนั้นฟินอืม
เออ ที่นี่ก็แอร์ใช้ได้
ใช่
อืม
ก็ถ้ากลัวร้อนก็เอาแอร์มาเนาะ
อืม
อืม
โอเคเดี๋ยว
โดยรวมถือว่าดีชอบเลย
ใช่ชอบมาก
อืมชอบมาก
<laughs> เราอุตส่าห์เลื่อนมานาน
<laughs>
<laughs> กว่าจะได้มา
อืม
ค่ะเดี๋ยวเราก็จะ เก็บของเสร็จก็จะกลับแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวทริปต่อไป ไปที่ไหนก็จะถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยเนาะ
ฝากกดติดตามกดรับชม
อีกนิดเดียวจะครบพันแล้ว <laughs> ครับ
ด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบา
ครับบ๊ายบายครับผม
ย